เก็บคู่แรกตามใบรายการเลยนะครับ10 แสนสิทธิ์กำนันยุ้ยมาถึงนะครับ
ครับ
สิทธิ์กำนันยุ้ยครับ
สำหรับคู่นี้แฟนๆมวย ไม่ต้องมาถามว่าไปชกที่ไหนมาชนะแพ้ที่ไหนมานะไปชกกับใครที่ไหนไม่ต้องถามเพราะโฆษกก็ไม่เคยเห็น
2 พัก 2 5 ยก
มีค่าเท่ากัน
ถ้าท่านจะชก3เราให้ชก3 นาทีนะเหนื่อยกว่ากันนะ
มันจี
2 พัก 2 5 ยก
เขาเรียกว่ามันจีได้เคย
เรียกว่าตรงข้ามก็ชก5 ยกเหมือนกันแหละว่ากันอย่างนั้น นี่ครับ น่ารักทั้งคู่ครับราศีจับ
ดูลีลาครับดูลีลากันไหว้ครูแม่
มาง่ายๆเลยครับสทเสกสรรมาแล้วนะ
มาแล้วมาแล้ว
นี่จากโนนสูง
หานนรงค์ก็มาแล้ว
โอ้โห
โอ้
กินทั้งประเทศครับหารบอสอิคาออดิโอ
รุ่นนี้รุ่นเฮฟวีเวทนะครับ
นี่
หันหลังดื่มน้ำดื่มท่าก่อนจะสู้กัน วันนี้
ขอเสียงปรบมือครับแฟนๆครับ นี่คือนักปฐมฤกษ์ของมวยต้นกล้านะครับเป็นมวยเด็ก นะครับเป็นมวยเด็กแต่ว่ามีทุน 16,000
ชกให้เขารู้ว่าข้าคือคนเก่งนะครับ
อ่ะชูหน่อยป๋าเทิมทุนการศึกษาเนี่ยของแท้ นี่ครับ สูตรง่ายๆเขาเตะเราเตะคืนครับ
ยกที่หนึ่งครับมาลุย อุ้ย ไม่สนสาวมัน1 2 3แล้วผมแดงยามินช้างเผือกช้างเผือกยามิน
ทำท่าสนุกแล้วคุณก้อง คุณอดิศรถ้าอย่างนี้สนุกรับประกันเลยผมดูแล้วเนี่ยถ้าอย่างนี้สนุก
อย่าหลับตาอย่างเดียวใช้ได้ ไม่รู้เลยนะไอ้ โอ้ยนี่
เอาแล้ว
ข้าคือคนเก่ง
เอาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
กลัวกันไหนล่ะกลัว
เอาดิครับ
กลัวกันไหนล่ะกลัวกันไหนล่ะ มาสู้กันมาสู้กันตีโต้ตีเสียบโอ้ยเด้งมา เสียบนี่
มีเหลี่ยมด้วยอ่ะ เอาดิ
มันจะพบได้ไหมนี่เหลี่ยมนี้แต่เล็ก
โอ้โหคุณก้องถ้าอย่างนี้ผมรับประกันเลยสนุกแน่นอนคุณดิศร
โอ้โห
ถ้าอย่างเงี้ย
เอาจริงละเด้อเอาจริงละเด้อ นั่นนี่
แล้วตัวเท่ากันด้วยนะไม่รู้หามายังไงเนี่ย เข้าท่าเข้าท่าเข้าท่า สามเอาเลย
มาสู้กัน มันจะเป็นอะไร
ขอให้พ้นยกหนึ่งคุณก้อง มวยอย่าง นี้ไม่พ้นยกหนึ่งเมื่อไหร่สนุก
โอ้เหลี่ยมตัว เหลี่ยมตัวเหลือกินเหลือใช้ โอ้โห โดนเต็มเต็ม ยกนี้ยกที่หนึ่งครับ
ผ่านแล้วผ่านแล้วอย่างนี้สนุกแล้ว
ตาดีได้ตาร้ายก็ได้นะมา1 2 3 4 5 6 7 8
นี่แหละสูตรง่ายๆคุณน้อง เขาต่อยเราต่อยคืนเขาแทงเข่าเราแทงคืน
โอ
หมดยกหมดยก้ ขอเสียงปรบมือมา นี่คือเปิดหัวมวยต้นกล้าครับคุณน้อง16,000 16,000